สวัสดีค่ะ
ค่ะ เจอกับเราสองคนเหมือนเดิมนะคะบีมค่ะ
วุ้นนะคะ
วันนี้เราจะมาทำการ reaction อะไรว่าไปเลยวุ้น
วันนี้เราจะมาดูคอนเทนต์ใหม่ของสตูดิโอชุมกัน
เย
เออคือจะจับมา
้
collab กัน ตอนแรกแบบยังไม่พูดว่าเป็นใคร แต่ก็มาเฉลยแล้ววันนี้นั่นก็คือเป็นน้องจองวอนกับนิกกี้จาก ENHYPEN ปรบมือ เห็นจาก teaser แล้วแบบฉันปวดหัว ฉันปวดหัว
ฉันปวดหัวฉันปวดหัวมากนะ
ฉันปวดหัวเลย
ฉันปวดหัวมากนะ
โอ้โห คือแบบแซ่บมาก คือแบบโอ้โหเดือดแบบ
charisma น้องคือ เดือดดูเดือดมาก
แค่ teaser ก็คือทำหัวใจเต้นตุบตับกันแล้ว เอ็นจริงคือยังไหวอยู่ไหมพูดแค่นี้
ใช่ จริงๆยังอยู่ดีกันไหมคะ
ยังอยู่ดีกันไหมคะ พูดเลย
ก็คือน่าจะมีคู่อื่นมาอีกเรื่อยๆ
ใช่ แต่นี่ก็คือคู่แรกเปิดประเดิมมาก็คือรุนแรง
คู่แรก รุนแรงแต่
รุนแรงเกินไปแล้วนะสำหรับเพลงวันนี้ก็คือ Bleeding Dark ซึ่งน่าจะดู dark จริง ดูจากรูปปกแล้วโอ้มีเลือดมีอะไรโอ้
มีเลือดมีสีขาวสีดำใดๆ
my god เออพ่อหนุ่มแวมไพร์หรือเปล่า
เออ
พ่อหนุ่มแวมไพร์เออคอนเซปต์วงเขาหนัก เอาไม่รอช้ามึง
โอเคค่ะ ไม่รอช้าก่อนจะไปดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกัน
ไปดูกันเลย มีเสน่ห์
จองวอนนิกกี้อู้ใครอ่ะ
ตอนนี้จองวอน
โอ้ยอุ้ยมีเชือก
จองวอนเจ้าหู
เหรอแปลว่าเพิ่ง
อุ้ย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 เปิดเพลงดังๆหน่อยโอ้อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ ย
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮียเรื่องอะไร
อุ้ย อุ้ยเลือดไหล น้องจองมันเป็นเครื่องสังเวยเหรอหรือยังไงอ่ะ
ไอ้
โอ้ my god
โอ
โอ้
้
โอ้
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 โอ้ยเข้ามาเมื่อกี้ตึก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 อะให้เป็นกอง โอ้ my god
โอ้
แต่ตาแบบ
จริงน้องเล่นหืม
เฮ้
โอ้ย
ย
โอ้ย
โอ้ ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะเออเออข้าว
โอ้ยเปลี่ยนสี
อืมไอเด็กญี่ปุ่นคนนี้แรงมาก
My god
โอ้โห
น้องเต้นดีมากอ่ะ
ระเบียบร่างกายน้องขึ้นเลิศเวอร์อืม
โอ้
เชี่ย
โอ้ยสายตาน้องแบบ
อุ้ย
อุ้ย
จริตแบบอือหือ
โห
โอ้ยน้องจงวอนเลยไอ้ยาคนลุก เออ
โอ้โห
ไอ้ มันซอมบี้เลยเสียงแบบ
โอ้ย
อืม น้องจาวอนอะไรเอ่ยน้องจาวอนอะไรเอ่ย
โอ้โห โอ้ my god อุ้ยอึ้ง อุ้ย
ไอ้เหี้ยกูตกใจมึงเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้ย
เหี้ยดีมากเพลินตามากมึง
จริง
เหี้ย ช็อกไปเลย <laughs> ช็อกไปเลยโอ้ยอึ้งมากโอ้ยชอบแบบว่ามันมีเสียงแบบเป็นกลองแล้วแบบตึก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 แล้วน้องมีความแบบอะไรแบบเนี้ยมึงไอ้เหี้ยน่ากลัวมากอีเมื่อกี้ที่แบบหมุนคอกูตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็แบบอ้าเอาไปนะคือแบบมันเหมือนจริงมากอะเหมือนเหมือน
โอ้ยน้องเก่งมากอ่ะ อืม แล้วมันมีเสียงแบบเสียงเป็นเสียงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยโอ้
เหมือนซอมบี้เวลาเดินอะเหมือนมากกูใช่เลย ไอ้เชี่ยน้องเต้นดิมึงสีหน้าน้องคือกูแบบโอ้ my god เจ้าว่าแบบที่กี่แบบ
ด้วยความที่ ENHYPEN เป็นวงที่แสดงสีหน้าในการเต้นใดๆคือดีอยู่แล้วแล้วก็
เอ อ แล้ว perform performance น้องก็คือแบบ oh my god
จังหวะนี่เก กันปุยมุย
มึงตอนที่แบบเต้นมาเต้นคู่กันอะไรที่แบบว่าน้องไปนั่งบนขานี่ไอ้เชี่ยดีมากอันนั้นดีมาก
ดีแล้วแล้ว
oh my god อันนั้นดีมากเลยอ่ะ
โอ้ my god แต่ว่าเหมือนคอนเซปต์จะเป็นเหมือนคอนเซปต์ของวงน้องหรือเปล่าเป็นแวมไพร์ใดๆหรือเปล่าเออมีความกัดคอเลือดไหล
เออ จงวเลือดไหลตลอดเลยแต่เดบิวต์แล้วกำเดาไหลคราวนี้เลือดออกปากเลยแม่แรงมากโดนกัดคอสองรอบแล้วนะตอนแรกเป็นเจ๊ไงใน เอ็ม วี นู้นน่ะเป็นน้องเจ๊แล้วรอบนี้เป็นนิกกี้
อืม
น่าจะมีความเชื่อมโยงกันแหละ
ลายเต้นน้องคือ เจ๋งแจ๋ว
ประทับใจมากคือว้าวมากมึงน้องนิกกี้แบบ
น้องนิกิโตมาก
โอ้น้องน้องน้องนิกกี้อะไรก่อนร้อยแปดสิบเหลือแล้วนั่นน่ะมึง
<laughs> เหลือเหลือเยอะเลยอะ
เหลือเหลือเลยอ่ะมึงน้องโตมาก
น้องตัวโตมากแล้วจองวอนเต้นดีมากนิกิเต้นดีน้องจัดระเบียบร่างกายได้ดีมากอะ
ชอบจังหวะที่ลงไปนอนเมื่อกี้อะอีตรงเนี้ยอีตรงเนี้ยอีตรงเนี้ยอีที่นอนครัวเอ้ยเฮีย
เออเออ ใช่แล้วแบบ
เซ็กซี่มากแม่จริตคือแบบนะมึงดูจริตแบบโอ้ my god
แบบแล้วน้อง สีหน้าดีทั้งคู่อะ
ไม่คือเปิดมาเมื่อกี้น้องแบบจองแบบ queen มากคือแบบเปิดมาแบบโอ้โหสูงส่งมากแล้วแบบแดนเซอร์มีความประกอบข้างๆคือมึงเป็นแบบ
จริง
queen มากพูดจริง
แต่เปิดมาเหมือนเมื่อกี้น้องจองวอนจะเป็นเครื่องสังเวยหรือสักอย่างเพราะว่ามีเชือก เขาเรียกว่าอะไรของคอห้อยไว้อะ มันจะเป็นในเครื่องบูชาสมัยก่อนหรือเปล่าแล้วนิกิก็โผล่มากัดคออะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงเชือกตอนงานมาม่าปะหรืองานอะไรวะที่นิกินิกิเป็นคนเล่นชื่อเอออุ้ยอุ้ย
เออก็มี ใช่ใช่ อุ้ยอ่ะ
อุ้ยอะใช่ไหมเพิ่งนึกออก
<laughs>
เอ ใช่ไหมเพราะว่านิกิก็มีเล่นเชือกเหมือนจะเป็นเชือกสีแดงป่ะโอ้ feel feel นี้เลยเออใช่ใช่ใช่ น่าจะมีความเชื่อมโยงกันหรือเปล่าหรือคิดไปเองแต่ก็เออมีความว่ะมีความว่ะ
ยังไงทุกคน คนคิดว่ายังไง
เออคิดว่ายังไง
ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะคะเผื่อแบบทุกคนคิดว่าเออคอนเซ็ปต์มันเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้เออบอกต่อบอกต่อ
เออบอกต่อบอกเล่าต่อกันได้
แต่เราแบบชอบมากจริงๆอะน้อง
ประทับใจโชว์มาก
ประทับใจน้องเก่งมาก สุดยอด โอเคค่ะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปต่อไปของพวกเราเนาะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย